Sorry I'm gonna leave. I'm driving so far. Tell me why you coming to me and say you want me again.
มากตรงนี้คือนะคะสวนสาธารณะที่เราคนในชุมชนเขาใช้ในการออกกำลังกาย แล้วก็จัดกิจกรรมต่างๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เราใช้ในการพบปะสังสรรค์กัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอนิสราอินสุขค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงชุติการกาบแก้วค่ะ
วันนี้
นี่
พวกเรา
พวกเรามาจากกลุ่มการประมงค่ะ
พวกเราจะพาทุกท่านไปชมการประมงพื้นบ้านของชาวบ้านที่นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
โกชกรค่ะ
จินวราค่ะ
เราอยู่กลุ่มประมงต้นแบบบ้านนาเกลือ วิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้านบ้านนาเกลือ ชุมชนชายฝั่งทะเลอ่าวนาเกลือ
ตรงนี้นะคะเป็นจุดที่เรือจอดเทียบท่าค่ะ
ตัวผู้กับตัวเมียนะ ตัวผู้เป็นคน นี่ครับอุ้มท้องนะ มันมีตัวผู้ตัวเมียอยู่ เพราะว่ามาน้ำตัวผู้เขาจะมีกระเป๋าหน้าท้องเหมือนจิงโจ้ครับผม
มันจะสีนี้ เห็นไหมจะเป็นสีส้ม สีส้มเนี่ยปูที่วางไข่ออกมานอกกระดองครั้งแรก จากที่อยู่ในกระดองเนี่ยที่เรากินปูไข่ในกระดองเนี่ยพอเขาออกมาครั้งแรกเขาจะเป็นสีส้มเนี่ย สีส้มสีเหลืองบางตัวก็สีเหลืองบางตัวก็สีส้ม พอผ่านไปประมาณสัก4 วัน 4 วันเขาจะเป็นสีเทา พอเป็นสีเทา พอผ่านไปอีกสักวันสองวันเป็นสีดำพอเป็นสีดำปุ๊บวันเดียวก็จะเขี่ยเป็นตัวนั้นเลยที่ให้ขยายให้ดูนะมันนอกกระดองเนี่ยก็ใช้เวลาไม่เกินอาทิตย์หนึ่งหรือไม่เกิน7 วัน ก็จะออกมาเป็นตัวแล้ว ซึ่งเรารณรงค์ว่าปูไข่นอกกระดอง พยายามอย่าซื้อกิน เพราะว่ากินตัวหนึ่งเท่ากับว่าเรากินลูกเขาอีก300,000 ตัว
ที่ให้ความรู้เรื่องของกลุ่มประมงต้นแบบบ้านนาเกลือเรื่องของการเลี้ยงบ้านสัตว์เลี้ยงให้พวกเรานะคะ หวังว่าเด็กๆทุกคนน่าจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยเนาะแล้วก็ช่วยกันสงวนดูแลนะคะ เรื่องของสัตว์ทะเลเพื่อที่